ห้องใหม่ใครยังไม่ได้เข้ารีบเข้านะแม่นะ ห้องใหม่นะใครยังไม่ได้เข้ารีบเข้านะครับสำหรับตำลาวพัฒนานะครับสายด่วนนะครับ สายด่วนนะครับบอกไว้ก่อนนะครับห้องใหม่เนี่ยเห็นไหมพี่เห็นงวดที่แล้วไหมล่ะ เห็นงวดที่แล้วไหมใครเห็นใบแดงงวดที่แล้วบ้างเห็นไหมล่ะ ผมบอกแล้ว ใบแดงไว้ใจได้นะครับใบแดงไว้ใจได้งวดที่แล้วเนี่ยเขาเกือบ คือถามว่า54 59อ่ะโอ้โหพี่คือเอาง่ายว่าสวยอ่ะผมบอกเลยวันนี้ก็ยังน่าตามอยู่สำหรับสายด่วนนะเขาจะเด่นแค่ตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับเป็นสายด่วนที่ผมได้มาจากสป.ลาวเขาส่งมาให้นะมันมีหลายหางแหละแต่ผมคัดให้เหลือหางเดียวนะครับเอาจริงอ่ะ สายด่วนน่าติดตามเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีแค่หางเดียวเม็ดเดียวนะครับ เลขเนี่ยมันจะไม่หนีในนี้หรอกผมเชื่ออย่างนั้นเพราะผมจะคัดมาตัวที่ผมชอบแล้วมันก็จะอยู่ในตารางนะครับผมแต่ว่าเลขอันนี้ผมจะให้เฉพาะในห้องในกลุ่มเท่านั้นใครที่ดูไลฟ์สดผมอยู่ตอนนี้นะครับกดลิงก์ด้านล่างบอกว่ามาจากเฮียตีเข้ากลุ่มฟรีทุกคนบอกแค่นี้นะครับบอกแค่นี้นะคืนนี้ลาวพัฒนาครับเหมือนเดิมครับ8กับ2เนี่ยดักไว้เลย ทีนี้งวดเก่าเนี่ยเรามีอะไรบ้างเรามี6เอา6เก็บไว้ก่อน เอา6เก็บไว้ก่อน เอา6เก็บไว้ก่อน เอา6เก็บไว้ก่อนงวดนี้เอา6เก็บไว้ก่อน นะครับ เลขตำแหน่งซ้ำเนี่ยเราเอามาหมดแล้วถามว่าตัวเก่าเนี่ยนะครับ4 5 5ตัวสุดท้ายจะซ้ำหรือเปล่าผมมองว่าน้อย โอกาสมีแต่น้อยนะครับและเราถ้าเราจะให้ดีนะครับเราดัก4ไว้ด้วยเลยนี่ ดัก4ไว้ด้วยเลย ดัก4ไว้ด้วย นะครับดัก4ไว้ด้วยเลยตัวที่ อีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยผมจะให้ระวังอะไรรู้ไหม ผมจะให้ระวังไหมผมจะให้ระวังนะครับตัวที่มันไม่ค่อยออกสี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาข้ามตัวนี้ไปตลอด ข้ามไปข้ามมาตลอดเพราะฉะนั้น7จะมีอยู่ในตารางขอ2ตัวตรงๆเฮียวันนี้จัดไปครับจับให้ได้จับให้โดนพี่ทุกคนใครที่ดูแล้วชอบตัวไหนคอมเมนต์มาให้ผมดูหน่อยใครชอบตัวไหนคอมเมนต์มาให้ผมดูหน่อยลาวพัฒนาคืนนี้นะครับลาวพัฒนาคืนนี้ใครชอบตัวไหนคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยนะครับ2ตัวในตารางเห็นไหมพี่เห็นงวดที่แล้ว4 5 4 5ไหม ในตารางน่ะผมไม่ได้จับนะแต่คนถูกเยอะเลยเพราะอะไรเพราะว่ามันสวยมากๆนะครับเลขกลางตารางตำลาวงวดที่แล้วออก4 5นะครับตำลาวนะครับพี่เห็นไหมงวดที่แล้วเนี่ย4 5ในตารางมันชัดมากคนถูกเยอะมากนะครับเพราะว่าเลขมันอยู่ตามหัวตารางแล้วมันเข้าถามว่าพอเลขมันอยู่หัวตารางเนี่ยมันสวยแล้วผมเด่น4เนี่ยพี่เด่นคำว่าเด่น4ก็คือโอกาส4เนี่ยมาเยอะนะครับโอกาส4เนี่ยมาเยอะอันนี้คืองวดที่แล้วนะวันที่5นะนี่นะที่เขาออก4 5เนี่ยนะที่คนถูกเยอะเพราะว่าเขาเป็นเลขหัวตารางนะครับคนก็จะจับ4 3 4 9 4 2 4 9 4 5แถวๆนี้นะครับวันนี้คือตัวนี้ใครชอบตัวไหนคอมเมนต์มาให้ผมดูหน่อยนะครับใครชอบตัวไหนคอมเมนต์มาให้ผมดูหน่อยนะครับ8 4 6โอ้มีคนชอบ4 6เว้ย อ่ะผมจับเลยผมจับเลย ผมจับเลย ผมจับเลย3จะมาอีกไหม3มันชน3อะพี่ ผม ไม่อยากพูดคำว่าตัด3ทิ้ง หลอนมากคำนี้ ไม่อยากพูดคำนี้เลยว่าตัด3ทิ้ง ผมตัดปุ๊บมาปั๊บเลย นี่นะ เด่น8ลอง2นะ นี่นะ8 2มาคู่กันได้ไหมมาคู่กันได้ครับระวังไว้เถอะครับโอกาสมีครับ8ตัวแรกครับผมจับคู่เลยนะผมจับคู่เลยนะแม่ผมจับคู่เลยนะ8ตัวแรกครับ8 6สวยมากครับ8 4สวยมากครับแต่ ผมคิดว่าถ้าจะมานะครับถ้าจะมาผมให้ระวังแบบนี้ทุกคน ผมให้ระวังแบบนี้ ผมให้ระวังแบบนี้ครับ บางคนอาจจะแบบเฮียหนูชอบ46จังเลยหนูชอบ64จังเลยตามโชคตัวเองตามดวงตัวเองไม่เสียหายตามโชคตัวเองตามดวงตัวเองไม่เสียหายทุกคน ตามโชคตัวเองตามดวงตัวเองไม่เสียหายชอบ84ตาม84ชอบ78ตาม78ชอบ46ตาม76ไม่ว่ากันแต่สูตรผมคำนวณแบบนี้ นะครับ งวดที่แล้ว845สำหรับลาวพัฒนา ผมคิดว่านะถ้าเกิดว่าเขาจะซ้ำเราดักเนี่ยเราดักตัวแรกเลยเนี่ยเราดักให้มี เราดักตัวที่มีก่อนถามว่าตัวที่มีงวดที่แล้วคือตัวอะไรบ้างคือ8คือ4นะครับคือ8คือ4นะ6 7 2เนี่ยตรงนี้ไม่มีเลยเพราะฉะนั้น8 4 2นะครับตรงนี้นะครับ ดักให้เขามี ก็คืออย่างนี้8 4 5ใช่ไหมงวดที่แล้วงวดนี้นะครับใส่8 2 4ให้เขามาคู่กันแบบนี้อีกตัวหนึ่งคือไม่ต้องมีตัวเด่นเลย ดักไว้ไม่ต้องมีตัวเด่นเลย แบบนี้ ใครจะตามลาวไปตามในห้องนะเพื่อความปลอดภัย นะครับ นะของพี่ๆทุกคนนะครับผมไม่อยากให้ FC มาโดนโกงโดนหลอกนะครับเข้าห้องของแท้มั่นใจหายห่วงนะครับผม เข้าห้องของแท้นะครับใครเข้าห้องไม่ได้ทักข้อความเพจมาได้เลยใครเข้าห้องไม่ได้ทักข้อความเพจมาได้เลย647สวยครับ จับเองรวยเองเด้อจับเองรวยเองจับเองปังเองจับเองเฮงเองแน่นอนนะครับวันที่7มกราคมครับ2568แคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวยสำหรับลาวนาขออย่างเดียวใครดูไลฟ์สดอย่าลืมเข้าห้องไปดูสายด่วนด้วยนะครับวันนี้ประจำวันที่7มกราคม 2569 นะครับเฮียตี๋คนรักหวยก็ขออวยพรนะครับให้ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมจงสุขสมหวังคิดสิ่งใดขอให้สมดั่งความปรารถนาคิดเงินก็ขอให้ได้เงินนะครับคิดทองขอให้ได้ทองถ้าคิดจะซื้อหวยซื้อเลขก็ขอให้ถูกหวยถูกเลขทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ครับประจำวันที่7มกราคม 2569 ครับเฮียตี๋คนรักหวยมาวิเคราะห์คำนวณแนวทางนะครับวิเคราะห์ ลาวพัฒนาคืนนี้ให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวยขออย่างเดียวใครถูกใจกดถูกใจใครกดไลค์ขอให้มีแต่คนรักคนชอบใครกดแชร์ขอให้ร่ำให้รวยขอให้ถูกหวยลาววันนี้นะจ๊ะอย่าลืมสายด่วนด้วยอย่าลืมสายด่วนในห้องที่ลิงก์ด้านล่างอย่าลืมเข้าไปดูเข้าห้องของแท้ยังไงก็อุ่นใจแน่นอนนะครับวันนี้เฮียตี๋คนรักหวยนะครับมาวิเคราะห์แนวทางให้กับพี่ๆทุกคนทุกท่านนะครับได้รับชมกันแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ